นี่ทุกคนวันนี้เรามาเจอร้านร้านหนึ่งนะ เป็นร้าน ขนมตาล แต่บอกให้เลยว่าร้านนี้ ทำเองนะครับ ใช้แค่3อย่าง ใช้แค่กะทิ ตาลสด นะแล้วก็ใบตาลนะ แต่ที่สำคัญร้านนี้ ใบตาล ไม่ต้องใช้แม็กไม่ต้องใช้อะไรใช้มือเปล่าๆถักเอาเลยนะครับ ไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูว่า ทำกันยังไงถักแบบไหน คนเหนืออัจฉริยะมาก
ค่ะก็ให้เยอะๆจะได้หมดไวๆได้กลับบ้านจะได้กลับบ้าน
ขอบคุณจ้าขอบคุณครับ
ขนมตาลขนมตาล
แท้เลย
ไป20 บาทได้ค่ะ
ขนมตาลลุงรัต
ตาลดัสเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบ
อยู่จ้ะ นี่แหละขนมตาลสุดยอด
นี่
เกล็ด
แล้วก็ให้
เอาอีก 20
อีก 20แถมไหมเนี่ย
อยากที่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดู
อร่อยตรงแถมนะ
อร่อยตรงแถม โอ้นู่นน่ะเขาหอมกันนั้นเลยนะ
จ้าได้จ้ะ ไม่ถูกกักไม่มีแล้วครับ ขอบคุณนะจ๊ะนี่ครับเฮ้ย นุ่มไหมล่ะ
นุ่มไหมนุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่มไหมล่ะ นุ่ม
นี่นุ่ม
ของนี่แหละ
โหเมื่อกี้เห็นวางเต็มหมดแล้ว
มีหลังนี้ของทำเรียบร้อยครับ เรียบร้อยผมสามีมาเรียบร้อยครับ
ขอเท่าไหร่ครับ
รับ2 บาทครับ
ยังมีอยู่ครับ
มีครับมีครับมีครับ มีครับ ยังมีครับ20 บาทอ่ะ ผมชิ้นละ2 บาทเองครับ
อันละ2 บาท
2 บาทขอบคุณครับผมครับแค่นี้ครับผมนี่แหละ2 บาทนี่แท้เลย ใบตาลเนี่ยนะผัก พอกระผักเนี่ยผักคนนี้ใครผักเป็นเอาไปเลยฟรีหนึ่งอันเอาใครผักเป็นนะครับเนี่ยฟรีหนึ่งอันเอาไปเลยเนี่ย
เออใครถัก นี่
นี่ครับ
ลุงรัฐบอกใครถักเป็นเอาไปเลยฟรีหนึ่งอัน
ครับเอาไปเลยฟรีหนึ่งอันเลยใครตักใครทำให้ได้บ้างอ่ะ
<laughs> นี่
นี่ เนี่ยสุดยอดอัจฉริยะเกินร้อยเนี่ยผมทำเนี่ย
ใช่ไหม
จริงครับมีใครทำได้ไหม ขึ้นต้นตาลต้องปีนขึ้นมาเอาอะเนื้อตาลแท้ๆเนี่ย
นี่เดี๋ยวลุงถักโชว์
ครับนี่ครับ นี่ครับ
นี่
นี่นะครับดูนะครับ ดูครับ
นี่แบบนี้เลย
นี่ครับผมมาออกได้ ครับเลยครับ
เร็วด้วย
ครับ เห็นนะครับแม็กซ์กันไม่มีนะครับ
แม็กก็ไม่มี
ทำได้สดเลย
<laughs> ลุงทำได้ไง ลุงทำได้ไง
ได้ไง
ทำได้ไงดูเอาดูเอานี่อ่ะ
ดูนะครับ
ดูใกล้ๆเลยทีนี้อ่ะ
ตานะครับ มีครับมีครับดูครับมีครับมีครับ
มีอยู่ครับ
มีครับ2 บาทเอาได้ได้กันนะ
นี่จะว่าอัจฉริยะ
ระยะ
ก็ได้
ระยะ
ไม่มีแม็กเลย
แม็กไม่มีนะครับ
นี่ดูคน
ไม่เลยแล้วมีหนึ่งเดียวโทษเดี๋ยวไม่มี2 บาทด้วยไม่แพงด้วย
<laughs>
ของแท้ด้วย
อันนี้ลุงขายทุกวันไหม
ทุกเสาร์แค่2 วันครับ
ศุกร์กับเสาร์2 วัน
ครับทุกเสาร์2 วันฮะ สับยอดไม่มีนะผมไม่มีแค่ทุกเสาร์นี่แหละครับ20นะจ๊ะ เอาของเดียวได้เลย
ของน้อง
สองถุงอ่ะสองถุงอ่ะเดี๋ยวก่อน
22 ถุง
ไม่ต้องระยะแล้วมาขายกันเนี่ย ลูกได้ละจ้าขอบคุณจ้า
รับไปจ้า20 20จ้า
เห็นการยอดการเลี้ยงอีกหลายขั้นตอนเห็นขั้นตอนนี้เอง มีหลายขั้นตอน
ใช่ไหม
เจ็ดครับอีกหลายขั้นตอนไม่ใช่ขั้นตอนนี้นะครับ อีกชิ้นนะจ๊ะ30นะ
ปกติเราเห็นร้านอื่นจะมีแม็กนะร้านนี้ไม่มีแม็กไม้กัดก็ไม่มี
นี่เลย
เออ
มาเลย มาค่าเลย
ขนมตาลครับ
เอารักสิ่งแวดล้อม2 บาทเองครับขอบคุณครับ ตาลแท้ตาลแท้ ไม่ใช่มาลองขายกันไม่ใช่ รักเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ใช่มาลองขายกันของแท้ของแท้เลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ รายการผม
อ๋อลุงเข้าไปซุปเปอร์เทนมาแล้ว
ที่อะไรนะ ใช่ครับเนี่ย
นี่
เพื่อนเน็ตนะครับ นี่นะครับเพื่อนเน็ต
นี่ อ๋อลุงไปออกมาแล้ว
นี่นะครับ ย้อนหลังยูทูบดูได้เลย2 บาทนะหนูแท้อะไรจ้ะ
นี่นี่นี่ชอบตรงนี้นี่นี่นี่
เราต้องยอดตาถักใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยมันก็แค่นี้ ครับมีอะไรครับ
เดี๋ยวจะเร็วไปไหน
นะจ๊ะ2 บาทเลยจ๊ะ
อันละ2 บาทครับ นี่
ธรรมชาติ ไปนะจ๊ะ ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้มีหนึ่งเดียวด้วย ไม่ใช่แล้ว ต้องตัดที่ลงเลย นี่นะครับร้านนี้ออกมา
กลับมารอบนี้ก็หมดแล้วครับ <laughs> นี่
อันนี้ที่ผมฝนติดฝนอยู่ถ้าติดฝนก็ร่วงแล้ว ผมติดฝนอยู่ฝนมันน้ำเยอะ
นี่อัจฉริยะจริงๆทุกคนดูนี่
ผมดู
ให้ดูใกล้ๆนี่
ตานะจ๊ะ2 บาทนะ แผลลูก ตานะลูกนี่ไหมดูไหมลุงทำอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหนลูก
<laughs>
2 บาทนะตาลแท้ เอาไงจ๊ะ จ้า2 บาทเจ๊จ้าตาลแท้ครับ นี่แต่มีหนึ่งเดียวนี่แหละครับ
สั่งได้เลยครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ ถ่ายรูปได้ลูกได้เลย
วันนี้ทำมากี่ลูกลุง
ไอ้ซึ้งนี่ประมาณ240ลูกครับ
240ลูก
ครับตอนหนึ่งซึ้งนะฮะ
ต่อหนึ่งซึ้งวันนี้มา2ซึ้ง
ครับ 4ซึ้ง5ซึ้งแล้วครับ
5ซึ้งแล้ว
4-5 ซึ้งแล้วครับผมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยว
ซึ้งละ250ลูก
240ลูก
เอา240ลูก
ตอนหนึ่งซึ้ง
ต่อหนึ่งซึ้งต่อหนึ่งซึ้ง240ลูก
นี่2 บาท2 บาท ไม่แพงด้วย2 บาท
ไม่แพงไม่แพง
เก่งผมเลย ทันครับทันครับ ต้องมีสเปรย์ถ้าเป็นสเปรย์มาไม่ทันมาขั้นตอน
นี่จะหมดอีกแล้ว
ขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนสองเดี๋ยวต้องเรียงต้องมาหยอดอีกครับ
ใช่ไหม
มีหยอดอีกมีการหยอดอีกครับ
อ๋อต้องหยอดอีก
หยอดอีกครับ เรียงในซึ้งอีกครับ ในซึ้งต้องเรียงครับพนี้แล้วก็หยอด
อ๋อ อ๋อเราต้องมาเลี้ยงในซึ้งก่อนแล้วก็ค่อยๆหยอด
เต็มนี้ เดี๋ยวก็หยอดอีกครับ
อ๋อ
ไม่ถึงกับหยอดปิ๊บปิ๊บปิ๊บน้ำหยดนะครับ
โอ้ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย
เอาไม่ใช่ง่ายครับเห็นเท่านี้เห็นนี่ง่ายๆเนี่ยจะไม่ใช่ง่าย
อืมแล้วดูมือดูมือน่ะ
นะจ๊ะ
ไม่ต้องมอง
2 บาทนะจ๊ะ
<laughs>
ทำอย่างนี้นะครับ ทำมาก็โอ้
หนึ่งเดียวเลย
หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียวมาเลยไม่มีใครหรอกมาเอาไปทำสูตรได้เลยใครเก่งก็ไปทำสูตรนี้ได้
อ่า
นี่ทำสูตรเลย ไอ้ซูเปอร์เทนเนี่ย ใครเก่งนะจับเวลา กันเลย
นี่
จับเวลากันได้
อ๋อนี่ก็จะไว้หยอดพรุ่งนี้
เดี๋ยวผมถ้าหมดของคุณก็หยอดอีกเลยครับ
หยอดตอนนี้เลยเหรอ
ถ้าผมหมดผมก็หยอด ครับถ้าหมดในซึ้งที่ผมเตรียมมานะ
อ๋อ
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ไม่เป็นไรยังอยู่เดินเล่นก่อนก็ได้ เดินเล่นก่อนแล้วร้อนเดินเล่นก่อนนะไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเดินเล่นก่อนนะเดี๋ยวผมมา ทุกทีนะถ้าฝนไม่ท่วมนะผมกลัวหมดแล้วนะครับ4 ซึ้งครับ
ใช่ไหม อืม
จริงเรื่องจริงครับ อันนี้ประเดิมแรกคนนี้
<laughs>
ประเดิมแรกเลยเปิดเอาเลย ผมไม่ไล่ผมนะ
ดูที่ให้ดูให้ทุกคนดูที่มือนะดูที่มือ
<laughs> รู้ที่มือผมทำเลย
อืม
ทำแป๊กแป๊กเนี่ย มันแกะตักนะนะ
เดี๋ยวลองช้าๆหน่อยได้ไหมช้าๆช้า
ได้ครับได้ครับช้าๆนะครับ
ๆนี่นี่ดูทุกคนดูนี่
ตักมานี่แล้วก็ก้มนะครับ
นี่
ทิ้งนี่ครับทิ้งนะครับ
นี่ใครทำได้
นี่ครับ เนี่ยผมก็ทำให้ดูนะครับ2 บาทนะจ๊ะ
<laughs> เนี่ย ลุงบอกลุงก็พาไปดู ใครทำได้นี่ แต่บอกให้เลยผมทำไม่ได้แน่นอน
2 บาทเองจ้าขนมตาลแท้นะจ๊ะ แท้ลองเลยใครจะจับไปปั๊บโอ้ยง่ายจริงพอไปทำจริงแล้วเฮ้ยเห็นง่ายแล้วไปทำจริงครับ
<laughs> อืม ใช่
จริงไหม
ใช่
เฮ้ยง่ายจริงเอาไปโอ้
แต่ทำไม่ได้ผมดูนี่ยังทำไม่ได้นี่อ่ะให้ลุงช้าๆอีกรอบมา
ไป ได้ครับได้ครับ
อ่ะช้าๆ ใครทำได้มั่ง
ครับแล้วก็จับแล้วกิ้ง
นี่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะถ้าใครทำได้นี่
ไม่มาเลยทำก็ได้มาเลย
นี่ <laughs> แบบนี้เลย
ไม่ครับพี่20ครับได้ครับได้ครับได้ครับ มาเลยได้คอมเมนต์มาเลย
นี่
สุดยอดแล้ว
ไม่ธรรมดาออกรายการซุปเปอร์เทนมาแล้วด้วย
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ใช่อะไรนะครับ ขายตลอด สุดแท้
อืม
สุดแท้อัจฉริยะ
อ่ะถ้าใคร มาเที่ยวประจวบ ถนนคนเดินก็ฝากร้านลุงไว้อีกหนึ่งร้านนะครับนี่ขนมตาลลุงรัตนะครับ นี่โอเคเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับลุงครับ